ล่าสุดครับ ultraman โอเมก้านะครับก็ได้มีการปล่อยภาพชุดเกราะของ ultraman โอเมก้านะซึ่งปล่อยออกมาสองร่างนะครับในนิตยสารฉบับหนึ่งนะครับผมก็เป็นร่างที่รวมร่างกับไคจูยักษ์ทั้งสองตัวเลยนะทุกคน ภาพแรกที่เห็นนะครับเป็นไคจูนะครับที่เรียกว่าเรคินเนสเมทิโอไคจูครับเป็นไคจูตัวแรกที่โคเซโฮชิมิเรียกออกมาครับใช้พลังจิตเคลื่อนย้ายสิ่งของได้ลอยตัวโยนหินใส่ศัตรูได้ครับนิสัยเป็นมิตรแถมผูกพันกับโคเซสุดๆเลยครับผม เมื่อรวมร่างนะครับกับเรคินเนสโอเมก้านะครับก็จะได้ดาบยักษ์เรคินเนสคาลิเบอร์ครับพร้อมชุดเกราะสุดเท่และพลังจิตขั้นสุดเลยทุกคน ต่อด้วยครับไตรกาออนเมทิโอไคจูสายบูครับเร็วดุดันพลังเต็มสูบการต่อสู้เนี่ยคือสัญชาตญาณเมื่อ ultraman โอเมก้าครับรวมร่างกันแล้วนะครับก็จะกลายเป็นไตรกาออนคลอนะครับพร้อมชุดเกราะพิเศษและความเร็วเหนือชั้นโอเมก้านะครับก็จะกลายเป็นนักสู้ความเร็วแสงนั่นเองทุกคนนี่คือพลังใหม่นะของ ultraman โอเมก้าทั้งสองเกาะนะที่ปล่อยออกมาทุกคนถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามช่อง MR. Kai ด้วยนะครับผม